สวัสดีค่ะ พบกับน้อง Lexi นะคะ วันนี้ Lexi ก็จะมาพาเที่ยวเมือง Salzburg นะคะ ที่ประเทศ Austria นะคะ Salzburg สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อคนลาวคนไทยห้ามมาเที่ยวเมือง Salzburg และก็จะมา vlog สั่นๆหนึ่งดอกแบบว่าเก๋ๆเอ่อสไตล์โอ้ยเอา ลุควันนี้นะคะ เอาว่าชิลๆนะคะ คนก็ไม่ค่อยมองนะคะ ลุคสมง summer นะคะ Schau mal hier. Aus in der Stadt, oder? Good. Good weather, good windig. Super. เพื่อนๆมาเที่ยว ใครๆได้มาเที่ยวที่ Salzburg ก็คงรู้นะคะว่าเมืองที่งามมากเลย มันก็มีหลายสถานที่นะคะ แต่เล็กไม่ได้ถ่าย เล็กก็จะมาถ่ายแบบว่าแค่นี้พอกรุบกรุบกริบกริบมันจะมีสวนมะม่วงดอกไม้นะสวยมาก แต่เล็กลืมถ่าย เล็กก็ขี้เกียจเดินกลับไปแล้วน่ะ เล็กเพิ่งจะมานึกได้ว่าอุ้ยเราต้องถ่าย vlog สั้นๆสักนิดนึงได้ดู เล็กก็เลยลืมไปแล้วนะคะ ไกลเกินหรือเปล่าเนี่ยได้ยินไหมเนี่ย Ein bisschen weit? Vielleicht nicht so gehört von mir sprechen. <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็มาพบกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ Tschüss.